ว่าวตัวใหญ่มันเหนื่อย
บังว่า
<laughs>
เด้
Sorry ass D J.
โยซับสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนว่าวตัวใหญ่ วันนี้บังเอียดมาตัดไม้ไผ่ทำว่าวยักษ์หลังจากที่บังเอียดทำไว้กับว่าวทุยทำว่าวกับไม้ก้านเหนามานานสิบแปดล้านปี วันนี้บังเอียดจะมาทำว่าวยักษ์ให้น้องๆเลย มาลุ้นกันว่าบังเอียดจะทำว่าวยักษ์อะไร ฝากคนแล้วก็เชียร์เลยมาเลยเราตัดไม้ไผ่กันลำไหนดีเอาลำนี้ก็ได้มันเนาะ ไม่ลำนี้มันโค้งมาบ้านน้องวานแล้วตัดทิ้งเลยเนาะ เออมันคัดเองไง ใช้ได้ไหมเนาะ ไม่มันโค้งไงมันมันมันมั่วเองไงเราตัด มันมาวานมาช่วยเลย ตัดได้ดี อะไรนะ มั่วไฟเบอร์เลยละอ๋อไฟเบอร์มองไหนคืน รอ รอ มาเปิดเกมมาเลย ลำนี้คือเราเล็งไว้แล้วทุกคนมันโค้งใส่บ้านวานนะเราต้องตัดออก เพราะว่าเราต้องคันแน่ หรือว่าเอาลำอื่นดีกว่าวานลำนู้นไหม
เออไปง่ายๆนุ
เออลำนี้ยากไหมเอามา เออ ลำนี้ดีกว่าลำนี้ตรงเพลงเลยมาเออลำนี้อ่อนไหมน้องว่าน หักเองว่าเออ นี่นี่ลำนี้ ขึ้นไหมดอก แกน้องน้องแล้วเนาะ
อ๋อเอาที่สบายใจ
ร่ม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 มากเลย ทิปหายแล้ว มึงเห็นไม่อยากตัดอันใหญ่ๆอยากตัดอันเล็กๆมาเออแต่ว่ามันตรงไหมวะ
มันไม่เล่นสักอันหนึ่งเหรอ
ตรงไหมเออเอาอันนี้แหละมาทุกคนอันนี้น้ำโดนหนึ่งบินไปละ ลอง
มันตกพังไหนอะ
นี่เรามาทดสอบเบสด้วยนะทุกคนเออ เบสนี้ตกไม้ไผ่ตรงมันจะเป็นยังไง
ผมอยู่ฝั่งนี้ก่อน
มา ลองไม่หันลงลำเลยนี่แก่เกินนะวะ โอ้โห
โอ้ย
น้ำโป๊ก อืมแต่ว่าเบ็ดคมนะมังลันเนาะ
คมอยู่
อืมทุกคนเลย
อืม
มังลัน
มันจะล้ม
มังวานเออคมดีอืมล่อเหลืองเก้เลยแดงเป้งเลย ปานปาน
มันล้มฝั่งไหนเดี๋ยว
ไม่ล้ม เบ็ดนี้อร่อยจริงทุกคนเดี๋ยวว่า
ผมได้วิ่งทันเลยอะ
หูไม่ไม่แหวงเลยล่อแลเนื้อไม่พอนี้ อืม วิ่งไปหน่อยมังลันไม่ต้องวิ่งระดับนี้แล้ว อืม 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 อืมอืม
อือหือ
รอสุดยอดเบ็ดนี้ ซื้อได้ทุกคนไม่ถึงสองร้อย อืม อืม อืมขาเชย
ฮะ
ขาเชยเรื่องว่าน
หัวผมหัวผมใจเย็น
มาเธอเรื่องว่าเนอะ
โอ้บนสูงเหมือนบังเอียด
ฮะ
สูงเลย
สูงเออ
เดี๋ยวผมไปก่อนบังเอียดอย่าเพิ่ง
เอามากัน เราได้มาไปคดมาทุกคน รอ
มันสูงนัดเบอร์
อะไรเอาหมดเลย นี่ทุกคนเออทำว่าวยักษ์มันเป็นแบบนี้ทุกคน มันเหนื่อย ไม่มีใครปล้ำด้วยอยู่
เออ
ว่ะ อันนี้ดาว มันติดอยู่ข้างบน
มัน
ละ เอ้ย เราเอาแค่ไหนดี ครับผม แค่เสร็จเลยลูก สู้ๆ ตัดเลยมั้งเนาะ
เอาเลย
เหนื่อยเนาะ แค่ไหนน้องนะ เดี๋ยวเลย มาขึ้นได้เลยมั้ย อ่ะ ไม่มาได้บ่ มาให้คน หมูวันไม่ช่วยด้วย แต่ทุกคนนี่ ลำแก่เลยนี่ ม่วงยักษ์ของแท้นี่ แลนี่ตาแก่มาเลยน้องนั้น
มัน
ไม่ไผ่สวยเลยตัว
แต่เนื้อแต่แต่เนื้อสวยเลย
มันมัน ดีดน้ำพังเลยนี่ หอบไหมตากล้อง
หอบ
บังเอียดนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปตรงนี้
ฮ่าฮ่าฮ่า
มาไหมวะ มาไหมวะ ติดจานเชือกเบิ่งมัน เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรมาก่อน
ว่าวตัวใหญ่มันเหนื่อย
บังว่า
<laughs>
เด้อ บังว่า ปีนไปเหรอ ปีนได้เหรอ ปีนแล้วทีนี้พลัดทีนี้เนี่ย เอาลงเนี่ยปีนเลยเลยเจ้าของบ้านว่าปีนได้ไหมวะ ไม่ได้พลัดเลย
ฟัดจริงไง
เนี่ย ทุกคน พาไปทางนี้เลยเนาะ
แต่ผมซูมจากนี้นะ อ่า
มาไหม
มันติดเชือกเลย
ฮะ เดินเชือกเนาะ ไม่น่าเลือกลำนี้เลย บางนั้นนั่นแหละ
อืม
บางนั้นว่าลำนี้ถึงว่า
เห็นแต่หัวตอนนี้
เห็นแต่หัวเลย บางนั้น แค่ได้มาเลย แค่เป็นรถมั้ง
<laughs> ผมว่าตัดวะ
ฮะ ตัดเลย
เบยาวเลยนู้นเบยาวอยู่แล้วนู้น
ฮะ ตรงนี้ก็ได้เนาะมาเอามีดมาลูกพี่ลงมาตาห้อง ถ้าเราได้ท่านบุญนู่นสวยเลยเหมือนกันเลย
เอาไว้
มา
เอาไว้ได้
เห็นนะ นี่ก็ยาวแล้ว เดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้ไปดู
เอาไปไหนล่ะ
เอ น่าเสียดาย เราน่าเราน่าจะขึ้นไปตัดบนนั้น แต่ว่าเราหอบ ให้ตัดแค่นี้พอทุกคน เอาห้าสี่สามตัวหนึ่งตากล้อง
คมยอม
ตากล้องเล็ก
อืมคมหนัด
บอกแล้วมีเราต้น ได้ไหมตากล้อง ว้าวแปดสิบห้าเมตร ไปทุกคน ลำเดียวป่ะ
<laughs> น้ำเลี้ยงไอ้ตาย
เออ มาทุกคนดูว่าว่ายักษ์ไหม ตากล้อง
ยักษ์จริง
ยักษ์ไหม
ยักษ์เลย
ไปเจอที่บ้านตากล้อง
ยักษ์ด้วยยากด้วย
ปิดก่อน
เพิ่ม
ทุกคนหลังจากที่เงียบไปตัดไม้ไผ่แล้วก็เหลาแล้วก็ผ่าไม้ไผ่มาบอกเลยว่า วันนี้เราตัดตั้งแต่ตอนเช้าตอนนี้ถึงจะค่ำแล้วทุกคน มันเหนื่อยมากกับว่าวยักษ์มึงเงียด ที่ยักษ์ บอกเลยยักษ์อะไรทุกคนดู ตากล้อง ถ่ายตากล้องถ่าย เท่าคุณเลยเนาะตัวนี้เนาะ
มัน
หยาบทุกคนว่าวยักษ์ มาดูรายละเอียดกระดูกปีกครับผม ใหญ่ไหมมึงนั่น
<laughs> ไง
กระดูกปีกนี่ใหญ่หมดทุกคนว่าวยักษ์ของมันก็คือ ว่าวขนาดกระดูกแล้วก็ปีกและก็หางใหญ่ แต่ว่าความยาวความสูงไม่เท่าไหร่แต่ว่าบอกเลยว่าตัวนี้พา ริบฟานลอยแน่นอนเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาติดกระดาษกันแล้วมาทดสอบกันว่าว่าวตัวนี้จะพาน้องริบฟานลอยหรือเปล่าฉะนั้นบังเอียดขอไปนอนก่อนเดี๋ยวตอนเช้าเรามาโปะกระดาษ แล้วก็ มาลองกันว่าอร่อยไหมตัวนี้ซึ่งสวยมากสวยไหมของมัน
สวย
โอเคเจอกันพรุ่งนี้